ขอให้พี่ผู้ชายมีแฟนเพิ่มอีกสักหนึ่งคนก็ขอบคุณมากนะครับ
มีแฟนอะไร พอแล้ว ไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องมีแล้วไหม
ขอบขอบคุณมากเลย
ไม่ต้องมี ไม่ต้องมี ไม่ต้องมีแล้ว พอแล้วแค่คนเดียวก็พอแล้วไหม
ครับไปคำถามต่อไปเลยนะครับ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องบิเล่
สวัสดีค่ะ เออเน่ channel
Channel สวัสดีแฟนคลับสิบล้านคนนะครับ
และคนดูไม่เกินหนึ่งร้อยคนนะคะ
โอ้โหไปพามพาม โอ้โห บูบ้ามากนะครับทุกคน
วันนี้เราจะมาตอบคำถาม Q and A นะคะ มาคำถามแรก
อ่ะ
ทำไมพี่ผู้ เอ้ย ทำไมพี่ผู้ชายมีแฟนน่ารักจังคะ
ว้าว
Oh no! มันคือเรื่องจริงใช่ไหม
พูดไปได้ไงคะ เอฟ ซี เอฟ
อ่าน่ะ
ซีพูดไปได้ไงนะครับทุกคนโห
<laughs>
ไม่ไหวเลย เอฟ ซี ยังไม่ไหวเลยอะโห
ไม่ คือน้องเขาพูดเรื่องจริงไง เออ
ไม่จริงหรอกครับทุกคนทำไมพี่ผู้ชายน่ารักอะไรอย่างนี้โอ้ขอบคุณมากเลยนะครับ ขอบ ขอบคุณมากจริงๆเลยนะ
น้อง ไม่ น้องเขา น้องเขาตาถั่วหรือเปล่า
อะไรกันเนี่ย
เขา เขา เขาคือน้องเขาอาจจะแบบพิมพ์ผิดก็อาจจะแบบพิมพ์ให้อีกคนนึงแต่มันดันมาโดนช่องนี้ไง
อืม ต่อไปเลยนะครับ ทำไมคลิปที่แล้วพี่เอิญปากเหม็นจ้ะครับ อุ้ยน้อง
คือมันทุกคนคือมันไม่ใช่เรื่องจริงอะ
อืม เขาคิดเอานะครับทุกคน
ไม่ใช่เรื่องจริงแล้วค่ะทุกคน มัน มันเป็นเรื่องโกหกไม่ใช่หรอกที่จริงอะหอมจะตาย
จริงนะครับทุกคน
ไหนมาดูดิต่อไป
อะไร
แล้วที่พี่ผู้หญิงบอกว่าพี่ผู้ชายกลิ่นปากเหม็นเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าคะ
ไม่ไม่จริงครับทุกคนไม่จริง
อืม จริงจริง
ไม่จริงทุกคน
ใครใครเขาก็รู้อยู่แล้ว ว่าว่ามันคือเรื่องจริงอะต้องพิสูจน์เองอะอืมดูเองละกัน
ไม่ ไม่นะฮะนี่ฮะ คือไม่มีนะครับกลิ่นปากนะฮะ
อืมขนาดนี้อะ กลิ่นกลิ่นก็ออกแล้วทุกคน
ไม่มีนะครับทุกคนไปคำถามต่อไปเลยนะครับทุกคน
อ่ะคำถามต่อ
มาคำถามต่อไปเลยนะครับขอให้พี่ผู้ชายมีแฟนเพิ่มอีกสักหนึ่งคนก็ขอบคุณมากนะครับ
มีแฟนอะไร พอแล้ว ไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องมีแล้วไหม
ขอบขอบคุณมากเลย
ไม่ต้องมี ไม่ต้องมี ไม่ต้องมีแล้ว พอแล้วแค่คนเดียวก็พอแล้วไหม
ครับไปคำถามต่อไปเลยนะครับ
มาไหนมาดูมั่ง
อะไรอ่ะ
อ่ะ อุ้ย พี่ผู้ชายเคยแปรงฟันมั่งหรือเปล่าคะ น้องถาม
แปลงแปลงครับแปลง
แปรงเหรอ
แปลง
แล้วเมื่อเช้าล่ะ
แต่แต่แต่เมื่อเช้าลืมครับทุกคน
แม่ กลิ่นมาทุกคน
โอ้โห
ของเต้งเลย
มายันคลิปนี้เลยเหรอโอ้โหกินแรงมายันคลิปนี้เลยทุกคน
นั่งใกล้ไม่ได้แล้วทุกคน
มาครับคำถามต่อไปนะครับ ทำไมพี่ผู้หญิงอ้วนตูตะจังครับ
น้องคนไหนถามเนี่ยอยากรู้
ก็นี่ไง พี่ผู้หญิงอ้วนตูตะมากเลยครับ
โอ้ยพี่ไม่ได้อ้วนซะเลยเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าไงนะ
ก็ดูดิ
ไม่มันไม่มันไม่ได้อ้วนมันก็แบบ
ตูตะนะครับทุกคน
มันไม่ได้ตุ๊ตาโหลเรียกเรียกชื่อซะน่ารักเลย
อ้วนมากเลยนะครับ
โอ้
ดูดิเดี๋ยวคำถามต่อไปโอ้โห ทำไมพี่ผู้หญิงอ้วนจัง
โอ้โห
<laughs>
ไปไปไม่ถูกเลย
โอ้ ตูตะเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่ตูตา
เอาก็ดูดิตูตะเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่ตู
เอาก็ดูดินั่นน่ะ
น้องคนไหนถามมาเนี่ย
ดูดิเขาคอมเมนต์แบบเมนต์เยอะมากเลยน่ะน่ะเยอะมากเลยน่ะใช่ใช่ใช่ ทำไมตูตะจังโอ้โหดูดิ
เออพี่ไม่ได้ตูตาแต่ช่วงนี้พี่แค่กินเยอะไงแบบยังไงมันเป็นช่วงโควิดใช่ไหมแบบกักตัวอยู่บ้านเงี้ยแล้วมันไม่มีอะไรทำอ่ะ
ใช่หรอ
ตูตาที่ไหน
โอ้โหตูตะไปมากกว่าเดิมอีก
โอ้
ดูดิ ใช่ตูตะกว่าคลิปที่แล้วเยอะเลย
ปอ น้องเขาถามอะไรเยอะขนาดนั้น
ไม่ก็แบบคนคอมเมนต์เยอะกันไง
อ๋อคอมเมนต์เยอะ
พี่ผู้ชายรูปหล่อมาก
แหละ
เอาจริงๆดูดิ พี่ผู้ชายรูปหล่อมาก น่ารักอะไรขนาดนี้อุ้ยขอบคุณมากนะครับทุกคน
อ้วก ดูอ่านอ่านเม้นที่แบบยังไงอะอ่านเม้นที่แบบแกล้งคนอื่นแล้วคลิป
เอ้า ไม่มันเรียงมันเรียงกันเลยไง
ไม่ แล้วเม้นไปแบบดีมากคือแบบโอ้ชมเอ้ยพี่หล่อมากเลยนะครับอย่างนู้นอย่างนี้ที่
เอาก็
ส่วนส่วนเอาคำถามที่แบบเป็นแฟนของตัวเองนี่แบบยังไงอะแบบเออตุ๊ตาอ้วนอ้วนมากเลยนะครับอย่างนู้นอย่างนี้โอ้ย
พี่ผู้หญิงทำไมขี้บ่นจังครับดูดิ <laughs> ดูดิเอา
เธอพี่ไม่ได้ขี้บ่น
ขี้บ่นมากเลยนะครับโอ้ดูน้องดิน้องเขายังรู้เลย
โอ้ยไม่ได้ขี้บ่นพี่ไม่ได้ขี้บ่นถ้ารู้จักพี่จริงๆพี่ไม่ได้ขี้บ่น
พี่ผู้หญิงขี้บ่นมากตู้ตะด้วย
ก็ตุ๊ตายละ
อ้วนด้วยโอ้โห
โอ้ยทำไมอยากรู้ว่าน้องคนไหนเม้นคือแบบชื่อน่ารักมากตุ๊ตาคิดได้ไงเนี่ย ตุ๊ตาซะด้วย
อ้วนไม่เบาเลยนะเนี่ยดูนี่
โอ้
โอ้โหทุกคนดูดิดูเขาว่าตัวเองอะ
โอ้ยไม่อ้วนหรอกเขาเรียกว่าสมบูรณ์แบบมันไม่อ้วนหรอก
พี่ผู้ชายควรหาแฟนเพิ่มอีกนะครับ
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
เอ้าพี่ผู้หญิงไม่น่าขัดพี่ผู้ชายเลยนี่ไง
โอ้ย
นี่ไง
เดี๋ยวงัดค้างให้
<laughs> พี่ผู้หญิงไม่น่าขัดพี่ผู้ชายเลยเฮ้ยจริงนะครับทุกคน ดูดิดูดูคอมเมนต์นี่ดิ
ไหนไหนไหนดูซิดูซิ
พี่ผู้หญิงมีแฟนหล่อมากเลยครับ
โอ้ย
นิสัยดีด้วย
ไม่ใช่เนาะ
หล่อ
ไม่ใช่แล้วไหนดูดิ
อะไร ถูกแล้วทุกคนก็พูดถูกอะไร
ไม่ อืมอะไรเมื่อกี้อ่านว่าอะไรนะ
ไหน แล้วเลื่อนทิ้งทำไมล่ะผมจำไม่ได้แล้วเลื่อนทิ้งทำไมฮะ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ไม่ได้เลื่อนทิ้ง
เลื่อนทิ้งไปแล้วอะโอ้โห
ไม่ใช่
ไงต่อ
ไม่เมื่อกี้น้องเขาไม่ได้พิมพ์แบบนั้น
ทีมตัวเองไปเลื่อนไปเลื่อนทิ้งไงเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวหาใหม่ให้
<laughs>
นี่ไงอ๋อนี่ไงเจอแล้วพี่ผู้หญิงมีแฟนหล่อมากเลยครับเท่มากด้วย
ไหนต่อไป
มาเลย พี่ผู้หญิงควรไปลดน้ำหนักได้แล้ว
เฮ้ย
เดี๋ยว
อันนี้อันนี้ความคิดส่วนตัวไหมเนี่ย
ยังยังไม่หมดเลย
อ่าอันไหนอ่าน
พี่ผู้หญิงควรไปลดน้ำหนักได้แล้วบอกตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนั่นดิ โอ้โห
<laughs> เดี๋ยวบอกนี่คือบอกใครอันนี้ความคิดส่วนตัวนะเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่แบบน้องเขาคอมเมนต์มาหรือเปล่า
อืม พี่ไปนั่งตรงแดดทำไมที่ร่มๆไม่นั่ง
<laughs> อันนี้
ขอโทษขอโทษนะครับทุกคนคือแดดแดดมันแรงจริง
เนี่ยพี่ผู้ชายตากแดดจนหน้าค้ำหมดแล้วนะคะทุกคน
โอ้
และแล้วก็อะไรนะ บอกว่า
อะ
พี่ผู้หญิงนางยังดูน่ารักกว่าพี่ผู้ชายอีกอ่ะ เออ
อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยทุกคน
ติดอ่ะ
ไปไม่รอดนะครับ Q and A นี้ มาครับต่อไปครับอือหือแดดเปรี้ยงนะฮะ
ไหน คำถามต่อไป
ทำไมพี่ผู้หญิงกินจุ กินจุจนมีพุงหมดแล้วดูดิ
โอ๊ยไม่ได้กินจุเลยจะบอกไม่ได้กินจุเลยกินแค่คำสองคำแบบไม่ได้กินเยอะเลยแบบกินแค่นิดเดียวอ่ะอืม
ดูอ่ะ พี่ผู้หญิงทำไมขี้บ่นจัง
ขี้บ่นอะไรไม่ได้ขี้บ่นเลยเอาจริงๆพี่พี่ไม่ได้กินจุแล้วก็ไม่ได้กินเยอะด้วย
ฮะ ดูดิดูดิ พี่ผู้หญิงบ่นไม่หยุดเลยดูดิโอ้โห
<laughs> คือเอาจริงพี่ไม่ได้เป็นคนที่แบบขี้บ่นอะไรหรอกนะแต่ยังไงอะ
เอาอีกแล้วบ่นไม่หยุดเลยดูดิ ดูน้องนี่โอ้โห ดูน้องเขาว่าดิดูดิ
น้องเขาน้องเขาว่าหรือเต็งว่า
ไม่ได้ว่า
อันนี้ความคิดส่วนตัวอีกแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่ก็น้องนี่คอมเมนต์มาไง
ไม่แบบยังไงอะเออเห็นแฟนบ่นแล้วก็แบบพอจะอันนี้ก็แบบทำแบบ
เออเหอปากก็เหม็นเหมือนกันนะเนี่ยโอ้ จริงๆนะครับทุกคนโอ้โห อืม
มันก็คือมันไม่ได้เหม็นอะคือแบบ พี่เขายังเหม็นว่าเออเนี่ยคิดดู
ไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่หรอก
ไม่ใช่หรอตัวเองอะเหม็นอะไรไม่ใช่เหม็น
แดดหายไปแล้วอ๋อ จริงครับแดดแดดหายไปแล้วทุกคน
<laughs> อันนี้คือ
อันนี้ไง
อันนี้ <laughs> ได้หายไปแล้ว
นี่ไงแดดหายไปแล้ว
อันนี้คือต้องต้องต้องถามเลยเหรอ
ก็เขาแบบ เป็นคลิปแบบเรียล real time เลยไงแบบ
อ๋อเรียก
ใช่
เอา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 พูดดิ
แดดมาอีกแล้ว
แดดมาอีกแล้ว
แดดมาอีกแล้วทุกคน โอ้โห
เอาเอาแดดแดดเริ่มไปแล้วแดดเริ่มไปแล้วเอา
ไหน
แดดเริ่มไปอีกแล้ว
โอ้โหจบได้แล้วมั้งครับ
จบแล้ว
โอเคครับจบก็จบนะครับ
จบ
โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe ให้เราด้วยนะครับ
และกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อรับทุกการแจ้งเตือน
โอ้โห ดูดิเอาอีกแล้ว
เอาละ
แดดมาอีกแล้วโอ้โห โอ้นะครับทุกคนไม่ไหวแล้วครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย แดดก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย
โห